มาดูวิธีการบันทึกหน้าจอ iPhone นะคะ เป็นวิดีโอ แบบวิดีโอเนาะทำให้มันเราจะเลือกมาไว้ตรงนี้นะคะ เป็นจุดแดงๆตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวเลือกของมันนะคะ การบันทึกหน้าจอเนาะ เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ เลือกตรงศูนย์ควบคุม คลิกเข้าไปนะคะ จะเจอหน้าจอแบบนี้ ให้เราเลือกคำว่าการบันทึกหน้าจอ ซึ่งมันจะอยู่ตรงข้างล่างเป็นปุ่มเขียวๆ ให้กดตรงปุ่มบวกนะคะ แล้วมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ถ้าจะเอาออกแล้วกดตรงนี้แล้วก็เอาออกเนาะ พอเราเลือกปุ๊บมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ที่เป็นไฟฉายนาฬิกาถอยหลังเครื่องคิดเลขนี่ก็พวกนี้มันก็จะมาอยู่ในหน้าจอทางลัดตรงนี้นะคะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ตรงทางลัดนี้แหละ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คือบันทึกอยู่เนาะ แต่ก่อนที่เราจะใช้นะคะ ให้เรากดค้างปุ่มนี้ก่อน นี่ มันจะเป็นตัวนี้นี่ ปุ่มไมโครโฟน ถ้ามันไม่ขึ้นสีแดงแสดงว่าปิดอยู่นะคะ จะไม่ได้ยินเสียงมันที่เราพูดนะคะ ถ้าเราเปิดอยู่มันจะเป็นปุ่มสีแดงแบบนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทางลัดนะคะ ของการเข้าไปบันทึกหน้าจอเป็นแบบวิดีโอนะคะ